ครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไรก็ห้ามใจไว้ไม่ได้
เฮ้ยแกพรุ่งนี้อ่ะวันหยุดเราไปเที่ยวไหนกันดีวะ
หัวหินไหม
ไม่เอาไปดูหนัง
โอ้ยสามต่อหนึ่งเลยนุ๊กเว้ย
ไปไปดูหนังไปดูเรื่องอะไร
เออ Transformer เข้าใหม่
งั้นไว้คุยในไลน์คืนนี้แล้วกันงั้นแยกย้ายกันตรงนี้แหละบาย
บาย
กลับบ้านดีนะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปดูหนังก็ดีเนาะ
เออก็ได้นะ มีอะไร
เอ๊ะ ทำไมน้องไม่เข้าเรียนอะไร
เออนั่นดิ
นี่มันยังไม่หมดชั่วโมงเรียนเลยนะ เข้าไปถาม
น้องไม่เข้าเรียนเหรอคะ
เบื่อเรียนก็เลยมาคุยกับแฟนค่ะ
ฮะ รู้จักเขาได้ยังไงอะ
รู้จักกันทางไลน์ค่ะ
เคยเจอหน้าเขาหรือยัง
ยังค่ะ งั้นพี่มีเรื่องอะไรจะเล่าให้น้องฟัง เรื่องเรื่องมันก็มีอยู่ว่า เอ้ยเมื่อวานอะตอบของครูวิทยาศาสตร์อะไม่รู้เรื่องเลยรู้เรื่องกันปะ
ไม่ไม่โคตรยากเลย
โคตรยากเลยแล้วต่อไปเรียนอะไรวะเนี่ย
คณิตว่ะเออน่าใช่
เหลือเวลาอีกห้านาทีเองไป standby เตรียมเรียนดีกว่าไปเออไป เฮ้ยมีนไปเรียนได้แล้วไปเรียน
จะเล่น
โอ้ยอีนี่ก็แม่งเล่นในโทรศัพท์
เออไปเถอะไปก่อนไปไปไป
มีนตามมาเว้ย
เออไปก่อนเลย มาแล้วแม่
เดี๋ยววันนี้แกเรียนเป็นไงบ้างเนี่ย
โอ้ยแม่หนูเหนื่อยมาแม่อย่าเพิ่งจีจักกับหนูสิ
จีจ๋าอะไรแม่ถามเรื่องเรียนแค่นี้ไม่ได้หรอ
มันก็เหมือนเมื่อวานเหมือนทุกๆวันแหละ
กดแต่โทรศัพท์นั่นแหละหน้าแม่นี่จำได้บ้างไหมคะ
โอ้ยแม่จะบ่นเลยนักหนาเนี่ยหนูรำคาญแล้วนะ
เอ๊ะลูกคนนี้นี่เดี๋ยวนี้ชักจะเอาใหญ่แล้วนะ
บ่นเลยนักหนา บ่นอะไรมากมายก็ไม่รู้ คุยกันดีกว่า แม่
มีนกินข้าวลูก
แต่แม่
อ้าวเร็วๆจะได้รีบไปโรงเรียน มิ้น
ฮะ
นี่มันเวลากินข้าวนะลูก
แป๊บนึง
มิ้น
โอ๊ยแม่เนี่ย
ทำไมไม่รีบกินข้าวจะได้รีบไปโรงเรียน
รู้แล้วนะไปแล้ว มากมาย
ไอ้มิ้น มิ้น
น่าเบื่อ คนนี้นั่นแหละ ไหนวะ วันนี้เกตหยุดเรียนไปหาแกดีกว่า
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนั่งลงค่ะ ธนัญชัย แต่งตัวไม่เรียบร้อยนะเธอ แล้ววันนี้ห้องเรารู้สึกหายไปกันหลายคนมากนะคะเดี๋ยวครูขอเช็คชื่อหน่อยเพราะตอนนี้ใกล้จะปลายเทอมแล้วเพราะว่าหลายคนอาจจะมีสิทธิ์หมดที่สิทธิ์สอบได้นะคะอ่ะเดี๋ยวขอครูเช็คหน่อย ภากร
ครับ
ธนพล
ครับ
ธนัญชัย
ครับ
ระวังเรื่องเสื้อด้วยนะคะ สิริวัล บุษรา ทันสุดา กมลวรรณ เอราวัณ วันนิพา
ไม่มาค่ะ
ไม่มาหรือยังไม่เข้า
น่าจะไม่มาค่ะ
เขาขาดมากี่คาบแล้ว
ก็วันนี้ทั้งวันยังไม่เห็นเลยค่ะ
เพื่อนเธอเหลวไหลมากเลยนะคะสุภาพร
มาค่ะ
แล้วเนี่ยพวกเราถ้าใครเจอวันนิพาเนี่ยบอกเขาด้วยว่าเขาจะหมดสิทธิ์สอบแล้ว นะคะจะจะเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะในสิ่งที่เขาขาดไปเพราะนั้นเขาหมดสิทธิ์สอบแทบจะแน่นอนถ้าเขาไม่มาหลังจากนี้อีกบอกเพื่อนด้วยแล้วพวกเราเองก็อย่าเหลวไหลด้วยนะคะอ่าวันนี้เดี๋ยวเรามาเรียนกันต่อ อ่ะ นักเรียนดูนะคะสองข้อนี้เป็นการวัดความรู้ด้านคำศัพท์ของพวกเรานะคะว่า ศัพท์ในข้อไหนเขียนถูก ดูที่ข้อบนก่อนค่ะ ระหว่าง A กับ B พวกเราคิดว่าอันไหนถูกคะ ใครตอบ A ยกมือขึ้น ใครตอบ B ยกมือขึ้น ใครไม่รู้ยกมือขึ้น ไม่รู้เรียนมาหรือเปล่าเธอสุภาพร ฮะอ่ะข้อไหนคะลูกข้อที่ถูกต้องคือข้อ ข้อ ข้อ B แปลว่า แปลว่าอ้าว ไม่รู้แล้วหนูจะรู้ได้ไงว่าข้อ B มันถูกคะ ความอะไรคะ ความเดา
ความน่าจะเป็น
ความน่าจะเป็นคุณไม่ได้สอนวิชาคณิตศาสตร์เธอใครสอนเธอไม่ทราบ อ่ะดูนะคะอันนี้ข้อ B ถูกต้อง scientist แปลว่านักวิทยาศาสตร์นะคะคำนี้แปลว่านักวิทยาศาสตร์นะเอาต่อไปดูอีกหนึ่งข้อนะคะข้อ A กับข้อ B ใครว่าข้อ A ถูกยกมือขึ้น ใครว่าข้อ B ถูกยกมือขึ้น ใครไม่รู้ยกมือขึ้น ไรพวกที่ไม่ยกนั่งข้างมือตัวเองเล่นเหรอลูกนะข้อไหนถูก
เอ
ข้อ A ค่ะ ข้อ A อันนี้อ่านว่า mistress แปลว่าแปลว่า ข้อ ข้อ ข้ออะไรคะ ข้อ ข้อ ข้อกากบาทขอบคุณมากเลยข้อ ข้อผิดพลาด ข้อผิดพลาดที่ครูจบด้วยตัวนี้ก็เพราะว่า ครูไม่อยากให้ทุกคนมีข้อผิดพลาดในชีวิตของตัวเอง นะคะเหมือนเพื่อนเราบางคนกำลังเดินหลงทางอยู่นั่นเองนะ โอเคนะก็หมดเวลาแล้วเนาะนะคะอ่าสั่งการบ้านหน้าห้าสิบสองค่ะทุกคนเปิดหน้าห้าสิบสองนะคะ ใน part I นะคะ spell check นะคะก็คือว่าให้เราวงกลมในคำศัพท์ที่ถูกต้องซึ่งเห็นว่าครูยกตัวอย่างให้แล้วด้วยกันสองข้อนั่นเองนะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวไปเรียนวิชาต่อไปได้หัวหน้าห้องเชิญลูก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบพระคุณค่ะ
สุภาพร อย่างที่ครูบอกเธอไปนะคะ เธอบอกปณิธาด้วย ให้เขากลับเนื้อกลับตัวไม่งั้นเขาจะหมดสิทธิ์สอบและไปสู่ชั้นม หก นะคะครูฝากบอกไว้ด้วย
เดี๋ยวเย็นนี้เราไปตามหาหมีกันดีกว่า
อืม ไปบ้านดีกว่าไปหาแม่เลยไปถามแม่ดีกว่า
เออแม่จะรู้
หรือหรืออันนี้ไม่สบาย
คงงั้น
อืมแล้วไว้รอเลิกเรียน นั่นน่ะไปแยกดีกว่าแยกย้ายดีกว่า
ไปห้าโมงเย็นเจอกันนะ
มิ้นเป็นไรวะเนี่ยไม่อยากไปโรงเรียนเลย กดออดดิ แม่คะ
แม่
แม่มาแล้ว แม่มาแล้ว
อ้าว มาทำอะไรกันเนี่ยลูก
มาหามิ้นนะคะคือว่า
มาหามิ้น
มิ้นไม่ได้ไปโรงเรียนตั้งหลายวันแล้วเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เขาก็ไปโรงเรียนทุกวันปกติ
วันนี้ไม่เห็นนะคะแม่
เอ้า มีอะไรกันหรือเปล่า
ไม่
แม่ก็เห็นเขาไปโรงเรียนปกตินะ
หนูว่าชักจะไม่ดีแล้วค่ะ ตามหากันไหมคะ
อืมแม่ก็คิดเหมือนกันนะ
งั้นเดี๋ยวแม่รอที่บ้านก็ได้ผมไปตามหาแล้วกลับมา
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมาย
เฮ้ยเดี๋ยวไปทางไหนอะ
อ๋อเห็นมันเดินไปทางนั้นน่ะไปดูที่มันแบบหลบๆอยู่แถวนั้นน่ะไปดูอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเนยโทรบอกแม่ดีว่ามีคนเห็นว่ามินไปกับผู้ชายอะ
เออ ฮัลโหลแม่คะ พวกหนูเจอเจอมินแล้วค่ะ มีคนเห็นมินไปกับผู้ชายอะค่ะ ไม่รู้ไปที่ไหนเหมือนกันนะคะแม่
งั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยนะคะแม่บอกบอกแม่ด้วยนะ ไปเจอกันที่นู่น
งั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นแล้วกันนะคะ
เออ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
กินน้ำดิ
เดี๋ยวช่วยกันตามหานะช่วยหาลูกให้ฉันด้วยนะค่ะ เดี๋ยวพวกเราช่วยกันตามหาทุกห้องเลยนะ
ค่ะแม่ เปิดได้อะ มีใครเปิดได้ไหม
ไม่ได้เหรอ
ได้ห้องนี้หรือเปล่าเปิดได้ด้วยอ่ะ ฮะ
เนยเนยลงมาลงมาสิลูก
ฮัลโหลค่ะนี่ค่ะที่อพาร์ตเมนต์ด่วนเลยค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยอยู่มึงอยู่มึงเฮ้ยครับ เฮ้ยอยู่ดิ เฮ้ยอยู่มึง เฮ้ยอยู่ดิเฮ้ย เฮ้ยอยู่มึงอยู่ดิเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยพอพอหายมาแล้ว
ขอบคุณพี่ๆทั้งสองมากเลยนะคะ ที่เอาเรื่องจริงของเพื่อนพี่มาเล่าให้หนูฟัง
ไม่เป็นไรหรอกพี่ก็อยากให้เป็นอุทาหรณ์ให้กับน้องๆไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกอ่ะเนาะ งั้นมันยังไม่หมดชั่วโมงเรียนเลยขึ้นไปเรียนต่อนะไป พรุ่งนี้ไปดูหนังก็ดีเนาะ
ก็ได้นะ
อืม เอ๊ะ โอ๊ยตาทอง
เรา ไม่มีอะไรเหมือนกันต่างคนก็ต่างความฝัน เรานั้นไม่ควรมาเจอ แต่สุดท้ายชีวิตของฉันและเธอ เป็นเรื่องตั้งใจหรือเพลอที่เราสองได้มาผูกพัน เมื่อไรที่ฉันไม่เจอเธอคิดถึง ทุกนาทีห่างหาย ก็หลายวันก็เหงาใจอย่างนี้ เธอเป็นเหมือนกันบ้างไหม